ขวางหน้าครับ งานยังไงน้ำเพชรเลย
เมื่อสิ้นท่า ชะตา ข้า ขอฝากประวัติ เอาไว้ ต่อ วารีที่รินไหล ปิดทางให้ มองมน ขอ จุดไฟป่า ซากศพ ไว้ในทำนองเขื่อนน้ำต้องปิดบัญชี หนีช้ำจะไม่ขอสัก ปฏิสน ต้องฝากชีวิตที่ผิดหวัง เอาไว้ ที่วัง น้ำมนต์
บังเอิญเจ้าหนุ่มบุญนำผ่านมาทางด้านนี้
มีคนที่ปาดับด้วย ปาดับดาวบอก
เห็นเหตุการณ์พอดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อน
ปล่อยนะ
โอ้โห
จึงเข้าช่วยไว้ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ก่อนลงมานี่
ฉันบอกให้ปล่อยไงเล่า
คุณหาลงมานี่ก่อน ลงมานี่
ปล่อย มายุ่งกับฉันทำไม
อย่าตัดสินใจ ด้วยชะตาด้วยการที่ฆ่า ตัวตาย
พี่บุญนำมายุ่งกับฉันทำไม
น้องทำอะไร ง่ายๆมันเป็นเครื่องหมายความโง่ สิ่งที่เป็น สารณะ เขาเชื่อคำพระศาสดา
พี่บุญนำ
เขาบอกให้ใช้ ปัญญา เราก็คิดหา ทางออก ท่านให้เข้าวัด ถือธรรม นึกถึง พระสัง โฆ
พี่บุญนำ พี่ไม่ต้องมาสอนฉันเลย พี่ไม่เห็นได้ไง ว่าฉันกำลังจะฆ่าตัวตายพี่จะมาห้ามฉันไว้ทำไมทำไมไม่ปล่อยให้ฉันตายไปเลย
พี่รู้ว่าเธอกำลังโมโหอยู่ แต่ที่สำคัญ การฆ่าตัวตายเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดี เข้าใจไหม ขอบคุณครับ
หนูเกือบไปแล้วอ่ะไปบอกใครไม่ตายก็ตายเลยเนี่ยได้ค่ะพี่
มีสุขมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมีสุขมากครับขอบคุณครับ
พี่บุญนำ
เอาอย่างนี้ พี่ไม่รู้นะ
ทำไม
ว่าเธอไปเจอเรื่องอะไรมา แต่ถ้าในความคิดของพี่ อะไรที่ม มันผ่านมาแล้ว ให้มันผ่านไปเถอะ
พี่บุญนำพี่พูดแบบนี้น่ะรู้เลยว่าจะไปทำอะไรมาอย่างนั้นแหละ
เออ
ฮะ
พี่ไม่รู้หรอกแต่ว่าพี่เห็นเธอกำลังเศร้า ก็อยากให้เธอลืมเรื่องที่มันผ่านมา
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ กลับบ้านดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เอาหรอกฉันยังไม่อยากกลับบ้านไปเจอใครทั้งนั้นนะฉันอยากจะอยู่คนเดียวเข้าใจหรือเปล่า
ถ้ายังไม่อยากกลับบ้านเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะพาเธอเดินเที่ยวเล่นๆแถวๆเนี้ย พาไปเล่นแถวแม่น้ำไปว่ายน้ำเล่นกัน
ว่ายน้ำเหรอ
จ้ะ
ก็ได้
เดี๋ยวพาเธอไปว่ายน้ำเล่น ไปด้วยกัน
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง